ฮัลโหลฮัลโหลทุกคนโอ้รอมา 20 วันกันนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ย Skibidi Toilet 70 part 1โอ้โห4นาที 27 วินาที 20 วัน ถือว่าคุ้มไหมป๋าว่าไม่คุ้ม รอนานเกิน เอาอย่าเสียเวลาดีกว่า ไปดูกันเลย ฝั่ง Alliance มาพร้อมอาวุธครบมือ โอ้โหนี่มันแกนกลางพี่ใหญ่แบบย่อมๆเลยนะเนี่ย เฮ้ย ใครวะน่ะ ใคร โอ้ เฮ้ย เหมือนตัวใน Half-Life เลย โอ้ดูอาวุธนั่นสิ โอ้อาวุธโคตรจัดหนักจัดเต็ม ดูอาวุธนั่น โอ้ โคตรดูเดือด นี่ POV man PO โอ้ POV man จริงๆใช่ไหมเนี่ย ปืนนี่มันเหมือนกับ missile ของพี่รองแบบย่อมๆเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ POV man อย่างโหด เออ บุกฐานมันต้องอย่างนี้สิ อาวุธมันต้องครบมือ อย่าไปครึ่งๆกลางๆทุกคน POV man คนเดียวเก็บไปกี่ตัววะเนี่ย โคตรเยอะ แล้วไม่ใช่ตัวเล็กด้วยนะ ตัวใหญ่ อะไรนะ มันไม่เป็นไรเลย โอ้โหมันอะไรวะเนี่ย พี่ใหญ่แกไม่กลับจริงๆนะทุกคนนะ ไม่กลับจริงๆนะพี่ใหญ่นะ โอ้โห อาวุธที่ได้มาใหม่ โอ้โห โคตรโหด ไม่ต้องใช้แขนแล้วมั้งนี่ ยิงอย่างเดียว โอ้โหพามวยแขนมาสับ อู้อย่างดุเดือดนะ EP นี้อย่างดุเดือดพี่ลองสภาพ ไฟยังติดอยู่เลย พี่พูดอะไร เออในที่สุดฮิวให้พี่ลองใช่ไหม สุดจัดพี่ลอง อุ้ยอุ้ยพี่ลองถึงกันรับพลังไม่ไหว โอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่โอ้พี่ลองว้าวพี่ลอง โอ้โหอะไรได้อะไรมาเพิ่มดูพี่ใหญ่นี่โอ้แต่พี่ลองเมื่อกี้อย่างโหดอะ ดูดิพี่ลองถึงว่าเขายังไม่ฮิวพลังให้ตอนแรกนะเฮ้ยฉากในตำนานกลับมาเปล่าฉากในตำนานกลับมาเว้ยทุกคนว้าวว้าวโอ้ย พี่ลองพี่ลอง พี่ลอง โคตรโหด โอ้ โหมันถูกใจป๋าจริงๆตอนนี้ โอ้โหเราไม่ได้เจอกันนานนะเจ้าดีเจ โอ้ประกอบร่าง อุ้ย Astro Toilet แก มาทำอะไรที่นี่อุ้ยมันโอ้ยโอ้มันโหดนะเนี่ย เฮ้ยมันจะเฟี้ยวขนาดไหนมาคนเดียวเจอกับไททัน3ตัว เฮ้ย เมื่อกี้มันพูดว่า you all will die โอ้ดีนะรับทัน ทำพี่สามโกรธนะเดี๋ยวโดนนะ โอ้แม้แต่ทุกคนนี้ก็โดนอัปเกรดมานะ โอเคยังบู๊ต่อ วางใจได้นะพี่เท่นะทุกคนกำลังเข้ามาช่วย จบแบบนี้ จบแบบนี้ได้ไงคุณฟักบู ไม่ ไปเราไปดูกันดีกว่าว่ามีทฤษฎีอะไรให้เราน่าสังเกตบ้างนะโอ้แต่ตอนนี้โคตรมันเลยทุกคนนะ เอาเปิดมาฉากแรกเลยเราก็จะได้รู้นะครับว่าทิชชู่อันเนี้ยจริงๆแล้วมันคือระเบิดนะครับหายสงสัยไปส่วนอันนี้แน่นอนว่าปืนไฟคือมันเป็นอานุภาพแกนกลางของพี่ใหญ่อะแบบย่อมๆเลยนะอันเนี้ยตอนพี่ใหญ่เพิ่งอัปเกรดมาครั้งแรกนะครับ แล้วนี่ตัวละครเนี่ย คือเหมือนใน Half-Life เลยทุกคนนะ นึกว่าจะมีเป็นตัวละครใหม่ของฝั่ง Alliance ขึ้นมานะแต่ก็ตุยไปอายุสั้นเหลือเกิน แล้วนี่ที่ป๋าสนใจมากๆนี่มันปืนอะไรเนี่ยทุกคน ปืนนี่ของแบบ แค่แบบ POV Man ธรรมดาก็สามารถจัดการ Skibidi Toilet ได้กี่ตัวเนี่ยเมื่อกี้เดี๋ยวขอนับก่อนนะ ดูว่า POV Man คนเดียวจัดการ Skibidi Toilet ได้กี่ตัวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ดู POV Man คนเดียว POV Man นะครับ คนเดียวจัดการ Skibidi Toilet ได้ 15 คนเพราะอาวุธอันนั้น โอ้โห โคตร OP เลย ใครรู้ว่าเป็นอาวุธจากเกมอะไรหรือมาจาก mod ไหน คอมเมนต์บอกด้วยนะ สุดยอดจริง ต่อมาที่น่าสังเกตเลยเนี่ย เป็นอาวุธที่อัปเกรดใหม่ของพี่ใหญ่นะครับ ซึ่งดูเป็นปืนพลาสมานะ เป็นปืนพลาสมาที่ยิงเป็นเลเซอร์ได้ แล้วก็ขนาดใหญ่มาก เป็นแกนกลางของพี่ใหญ่ได้เลยเนี่ย ซึ่งตอนนี้พี่ใหญ่เหมือนมีพลังงานแกนกลาง 3 อันนะ นอกจากยิงเป็นเลเซอร์ได้ก็สามารถยิงเป็น cannonball ได้อีกนะครับ โอ้โห ปรับใช้ได้หลายอย่างแอบเป็นห่วงเขาเหมือนกันนะเขาไม่ยอมกลับไปซ่อมเนี่ย ต่อมาเนี่ยพี่รองนะครับ เนี่ยยังไม่ได้พลัง heal จากพี่สามนะก็สภาพสะบักสะบอม แต่หลังจากได้พลัง heal มาปุ๊บโอ้โหเหมือนแกเก็บกดมานาน เหมือนเก็บกดมานานนะครับ สภาพยังเหมือนเดิมนะ แต่เหมือนได้ยาโดบที่ อะไรอะที่เบคอนได้ไป โอ้โหทันที โอ้โหโคตรประทับใจนี่มันถูกใจป๋าจริงๆ ปืนที่เขาอัปเกรดมานี่ก็ยิงเป็น cannonball ได้นะครับ และก็นั่นแหละเหมือนแกนกลางพลังงานย่อมย่อมเลย ไม่ย่อมดิแกนกลางพลังงานเลยเนี่ย พลังเดียวกันกับแกนกลางพลังงานเลยนะ ตอนนี้เท่ากับทั้งพี่ใหญ่ทั้งพี่รองมีแกนกลางพลังงาน 3 อันนะ ที่สามารถใช้ได้ นี่พี่ใหญ่สามารถ โอ้เอาอาวุธของเจ้าพวก Skibidi Toilet มาต่อแขนได้นะพลิกแพลงได้เก่งดี ตรงแกนกลางพลังงานเนี่ย หลังจากที่ใช้เป็นเลเซอร์ไปแล้วก็ยังใช้เป็นเลเซอร์อีกนะ แต่ดูเหมือนว่าขนาดจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วฉากนี้ โอ้โห มันฉากในตำนานชัดๆ ฉากในตำนาน แค่เปลี่ยนจากพี่รองตอนยังไม่ได้ฮิวเป็นพี่รองตอนได้ฮิวแล้วโอ้โหแล้วดูดิ ดูดิ หมุนแบบ หมุน ไม่รู้จะหมุนไปไหนอ่ะด้วยหมุนเป็นเบเบดเลยโกชูดเลยดูดิโหดจัดเลย ที่รองแล้วก็ลงมานั่งเตะจุ้ยแบบตำนานตำนานพี่รองนั่งเตะจุ้ยโคตรเท่ครับพี่โคตรเท่ เท่จัดต่อมาโอ้โหเราไม่ได้เจอนานนะ เจ้าดีเจ Skibidi Toilet แต่แกโผล่มาแป๊บเดียวแกโดนแอสโตจัดการไปเลย นึกว่าจะมีบทมากกว่านี้นะ เอ๊ะเรามาดูกันว่าเขาตายไหม เหมือนเขาจะไม่ตายนะทุกคนเนี่ย เหมือนเขาเด้ง ตัวฐานเขาเด้งออกมาทัน เขาจะไม่ตายนะ เอ้ย อยู่นี่ไง ผมไม่ได้เด้งนี่หว่า โดน ตายไหม ก็ยังไม่ตายนะเหมือนโดนเหวี่ยงทิ้งไปเฉยๆอ่ะเดี๋ยวเรามาสังเกตไอ้แอสโตรกันคือ มันโหดมากๆแล้วมันก็ดูมั่นใจมากๆนะมันมาคนเดียวเจอสามพี่น้องโดยไม่กลัวได้เนี่ยแล้วมันยังขู่เขาอีกว่าเดี๋ยวพวกเองจะต้องตายแสดงว่ามันมั่นใจมากนะแล้วดูฝีมือมันก็ เอาเรื่องอ่ะดูดิ ฝีมือมันโคตรเฟี้ยวอ่ะคือไอ้เผ่าแอสโตรเนี่ยมันเก่งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะมันแบบมันโกงกว่า Skibidi Toilet ธรรมดาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ต่อจากนี้ สามพี่น้องก็น่าจะต้องเจองานหนักป๋ามีทฤษฎีคิดว่า เดี๋ยวไอ้พวก Skibidi Toilet อ่ะมันจะแพ้สามพี่น้องในเร็วๆนี้แหละ แต่ว่า สามพี่น้องก็ต้องไปเจอพวก Astro Toilet ต่อนะก็คือซีรีส์นี้ยังไม่จบง่ายๆนะ จากที่ป๋าเดาเพราะว่าตอนแรกป๋าเดาเนี่ยคือมันจะแพ้อยู่แล้วไอ้พวก Skibidi Toilet เนี่ยมันใกล้แพ้แล้วป๋าก็เลยคิดว่าเอ้ยมันใกล้จบแล้วแต่ยังมีไอ้พวก Astro อยู่นะอาจจะต้องไปสู้กับ Astro ต่อทฤษฎีนี้ทุกคนคิดว่าไงหรือว่ามีทฤษฎีอื่นก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเนี่ยครับแล้วก็มีฉากนี้อีกเหมือนกันที่ป๋าตังหงิดตังหงิดใจมากเลยที่อยู่ๆไฟดับไฟทุกดวงขับดับไปนะครับปึ้ม แล้วเขาฉายแต่หน้า Black Speaker Man อะแล้วฉายนานมากเหมือนจะบอกเป็นในๆอะไรสักอย่างหนึ่งว่า Black Speaker Man เนี่ย มันต้องมีอะไรเงื่อนงำอยู่ แน่ๆเลยนะ Black Speaker Man เนี่ยป๋าว่า ป๋าไม่ชอบเขานะแต่ว่า ก็ยังไม่อยากให้เขาเป็นผู้ทรยศอยู่ดีนะ มันมีเงื่อนงำจริงๆนะ Black Speaker Man เนี่ยคุณ Dafuq!?Boom แกปูมาแบบนี้ หลายรอบมากหลายรอบมากจริงๆที่แกปู Black Speaker Man มาแบบให้มันดูน่าสงสัยอ่ะ ทุกคนคิดว่าไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ป๋าไม่ชอบเองนะแต่เองก็อย่าทรยศพวกเรานะ Black Speaker Man สุดท้ายก็ตัดจบไปแบบตัวอะไรไปรู้มาทุบปัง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 ตัดจบแบบละครไทยทุกคน เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับ Skibidi Toilet EP 70 Part 1ป๋านี่ตะโกนลั่นเลยข้างบ้านน่าจะด่าป๋าแล้วแหละตอนป๋าออกไปข้างนอกนะแต่มันช่วยไม่ได้ก็มันจริงๆนี่เนาะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับมีทฤษฎีอะไรหรือคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้เลยแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ